ประชาชนจังหวัดภูเก็ตมองว่าการไม่สวมหรือการสวมหรือไม่สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยสามารถทำได้ตามความสมัครใจนะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ต้องป้องกันตนเองแม้ว่าจะปรับเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตาม หลังจากการผ่อนคลายมาตรการการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทั่วประเทศตามความสมัครใจแต่เน้นย้ำประชาชนยังคงยึดหลักพิจารณาตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขนั้นในเรื่องนี้นะครับนักข่าวได้ลงไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนบรรยากาศตัวเมืองภูเก็ตยังคงสวมหน้ากากอนามัยกันตามปกตินะ
อืม
ซึ่งบรรยากาศตามสถานที่ท่องเที่ยวบริเวณชายหาดก็พบบางคนเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยบางคนก็ไม่สวมเพราะมองว่าเป็นสถานที่อากาศถ่ายเทซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาเป็นครอบครัวจากจังหวัดชลบุรีมีความตั้งใจจะมาเที่ยวในภูเก็ตนะครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวนะครับว่าการสวมหน้ากากอนามัยเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวเองมาเที่ยวทะเลตั้งใจจะมาถอดหน้ากากอนามัยเพราะต้องการจะเก็บภาพความสวยงามและก็เป็นการพักผ่อนด้วยครับ
อืมขณะเดียวกันค่ะบรรยากาศในการประชุมตามโรงแรมต่างๆก็พบว่าคนที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยยังคงใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาในระหว่างการประชุมค่ะในขณะที่พอไปคุยกับกัปตันเรือใช่ไหมเขาก็มองว่าการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยถ้าไม่ใส่ก็จะมีความสะดวกในการทำงานกันมากขึ้นต่างคนต่างความเห็นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตกันแรกค่ะ
อืม
ถ้าไว้ถอดมันก็ดีไม่ดีในสำหรับการทำงานนะครับหายการหายใจการหายอะไรแต่ถามว่าถ้าเราป้องกันเรื่องโรคระบาดเราต้องใส่ดีกว่าครับผม
ความคิดผมว่ามันก็ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้มันแล้วแต่บุคคลนะครับเราก็ห้ามเขาไม่ได้จริงไหมฮะเพราะว่าแต่อย่างถอดแมสมันก็สบายกว่ายังไงมันก็ มันก็สบายกว่าพี่อย่างคนที่เขาอยากใส่ก็ให้เขาใส่ไป อย่างถอดแมสไม่ถอดแมสผมก็มันก็ปกติไม่กลัวแล้วครับเพราะว่าเป็นจนหายแล้วครับเป็นจนหายแล้วมันก็โควิดก็ไม่ได้นะไม่ได้ร้ายแรงเหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเราก็เลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซีเรียสตรงนี้เท่าไหร่พี่
มันแล้วแต่ความสมัครใจเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะป้องกันจริงๆก็ตอนนี้ระลอกใหม่มาก็ควรที่จะแบบใส่เฉพาะในที่ที่แบบผู้คนแออัดอะ
มันแล้วแต่ แต่ละคนเพราะว่าสถานการณ์แต่ละทีมันมันไม่เหมือนกันบางทีเราเจอนักท่องเที่ยวมันเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยครับ